มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ให้กำลังใจจ๊ะนงผณี พ่อต้องสู้นะ ล่าสุดแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยว ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อย หลังจากนักร้องสาวแซ่บจ๊ะนงผณีมหาดไทย โพสต์ภาพตอนที่พาคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล หลังมีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และต้องเข้าไปอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต โดยเขียนข้อความเผยถึงอาการคุณพ่อไว้ในไอจีส่วนตัวว่า พ่อต้องสู้นะ พ่อมีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตอนนี้รอตรวจเอ็กซเรย์ค่ะ อีกทั้งบนสตอรี่เฟซบุ๊ก @นงผณีมหาดไทย นักร้องสาวก็ยังได้นำเอาภาพถ่ายเซลฟี่ของตัวเอง ซึ่งกำลังเฝ้าดูอาการป่วยของคุณพ่ออย่างใกล้ชิด มาโพสต์พร้อมกับแนบข้อความว่า ใจก็สู้และบอกตัวเองเสมอว่าพ่อไม่เป็นอะไรแต่ความเป็นจริง พ่อนอนอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งทั้งสองช่องทางก็ยังคงมีแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพ้องคนสนิท ทั้งในและนอกวงการเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับจ๊ะนงผณี และคนในครอบครัวอย่างต่อเนื่องครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ